สวัสดีค่ะทุกคน ป้าหนึ่งนะคะ จากช่องป้ามาแชร์ค่ะ คลิปนี้นะคะ ป้าจะมาแชร์แบ่งปันวิธีการแพ็คนะคะ ป้าเองก็ไม่ได้เป็นคนที่แพ็คของเก่งอะไรนะคะ แต่ว่าวิธีการนี้ป้าต่อยอดมาจากการแพ็คคุกกี้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ป้าจะแพ็คส่งไปที่จังหวัดสงขลาค่ะ มารอดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ป้าถ่ายคลิปให้แบบใกล้มากๆเลยนะคะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ ป้าใช้ฟิล์มแรปนะคะ ยี่ห้ออาซาฮีนะคะ มันจะไม่ดูดติดกันอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นฟิล์มแรปทั่วไปใช่ไหม มันจะดูดติดอย่างง่ายเลย เวลาเราแพ็คมันก็จะยากสักนิดนึงนะคะ อันนี้เราค่อยๆวางลงไปนะคะ หาตำแหน่งวางให้ครอบพอดีนะคะ กับตัวกล่องของเรานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ได้ละ ดูสัดส่วนแล้วน่าจะโอเค มีที่เหลือเท่าๆกันนะคะ เราก็เริ่มเลยค่ะ ตรงส่วนของรอยพับกล่องนะคะ ป้าจะวางฟิล์มแรปนะคะ ให้เกินนะคะ ตรงรอยพับเพื่อที่ว่าเวลาเราปิดฝากล่องนะคะ ตรงเนี้ยจะได้ยึดเป็นที่ยึดเอาไว้นะคะ ไม่ให้เขาเลื่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆซ่อนตัวแรปนะคะ ไว้ใต้กล่องค่ะ ตามภาพเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงที่ป้ากรีดนิ้วให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือป้าทิ้งไว้แบบนั้นเลย ไม่ต้องติดสกอตเทปอะไรเลยนะคะ จากนั้นเราก็พับพลาสติกฟิล์มแรปนะคะ เก็บไว้ใต้กล่องนะคะ ให้ไปยึดอยู่ข้างใต้นะคะ แล้วก็เตรียม bubble นะคะ พับให้เท่ากับความกว้างของตัวฝากล่องของเรานะคะ มาวางแบบนี้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ พับสักสองแผ่นเนาะ เพื่อว่าเพื่อความปลอดภัยของการ์ตูนนะคะ เนี่ยค่ะ วางแล้วก็พับให้เขาครอบได้หมดเลย ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูทุกด้านเลยนะ จากนั้นนะคะ เราก็เก็บงานค่ะ โดยการใช้สกอตเทปนะคะ มาติดนะคะ เพื่อปิดกล่องให้แน่นแล้วก็สนิทมากขึ้นนะคะ ติดสกอตเทปให้ครบทั้งสามด้านเลยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าชิ้นงานที่สำเร็จเรียบร้อยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ บับเบิ้ล อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็อาจจะใส่ตัวซิลิก้าเจลไว้ตรงในกล่องด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเรื่องของความชื้นนะคะ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ย เวลาเราคว่ำลงเนี่ยเขาก็ไม่ขยับเนาะ เนี่ยค่ะ การแพ็คในลักษณะนี้นะคะ จะเหมาะกับตัวการ์ตูนที่ไม่มีหูยาวๆนะคะ เช่นกระต่ายแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันมีความเสี่ยงมากในการจัดส่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมจัดส่งกันแล้วนะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่อยากจะแพ็คขนมเป็นการ์ตูนส่งไปที่จังหวัดอื่นๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ